เมื่อเราได้วิดีโอแบบนี้ วิดีโอที่เราสร้างจาก ai มานะคะ มันจะมีความยาวแค่ ห้า วินาที เราอยากจะให้คลิปวิดีโอที่เราสร้างจาก ai มันมีความยาวกว่านี้ เราจะทำยังไงนะคะสำหรับน้ำฝนเอง น้ำฝนจะไปที่ คือจะเอาคลิป ห้า วินี้ไปที่แอปตัดต่อนะคะ แอปตัดต่อนี้มีแอปฟรีหลายแอป แต่ว่าน้ำฝนจะใช้วิธีไปที่แอปนี้เลย YouCut Video ตอนนี้วิดีโอก็อยู่ใน YouCut แล้วนะคะ แล้วก็มาทำการปิดเสียง ai ก่อน จริงๆมันไม่มีเสียงหรอกนะคะ เพราะว่า ai เขาเขาสร้างวิดีโอให้เรามา ห้า วิ แล้วก็มันไม่มีเสียง แต่ว่าเมื่อเราเข้ามาในแอปตัดต่อเราก็ทำการปิดนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็เรามาจิ้มที่วิดีโอหนึ่งครั้ง แล้วก็มาที่ความเร็ว ปรับให้มันสโลว์นะคะ จะเอาความเร็วเท่าไหร่ น้ำฝนจะใช้ประมาณที่ สิบสาม วิประมาณนี้ กด เพลย์ ดูนะคะ มันก็จะเคลื่อนไหวอยู่ แต่ว่ามันก็จะช้านิดนึง ช้าแบบสโลว์สโลว์ประมาณนี้ สิบสาม วิกำลังพอดี แต่ถ้ามัน มัน มันยาวกว่านี้ แล้วกดสโลว์ดู มันสโลว์แบบช้ามาก มันช้ามากนะคะ มันดูแบบ มันเหมือนภาพนิ่งมากกว่า น้ำฝนก็เลยจะใช้ความยาวของวิดีโออยู่ที่ สิบสาม วินาทีนะคะ เมื่อเราได้ความยาวที่เราต้องการแล้วเรากดติ๊กถูกตรงนี้ แล้วน้ำฝนก็มาทำการพากย์เสียงวิดีโอ แค่นั้นเอง วิธีการพากย์เสียงก็คือ นี่เลยมาที่รูปไมค์ มาที่รูปไมค์แบบนี้นะคะ แล้วเวลาเราจะพากย์เสียงเราก็กดตรงไมค์ แล้วเราก็หยุด เวลาเราหยุดเราก็หยุดตรงไมค์นะคะทุกคน อืม แต่ว่าตอนนี้น้ำฝนอัดหน้าจออยู่ เวลา เวลาเรากดไมค์มันก็ มันจะ จะดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ก็คร่าวๆเป็นประมาณนี้ เมื่อเรากดบันทึกเสียง พากย์เสียงเสร็จ เราก็กดติ๊กถูกตรงนี้ แล้วเราก็กดบันทึกได้เลย เวลาบันทึกนะคะ น้ำฝนแนะนำว่านี่เลย เมื่อเรากดบันทึกแล้ว น้ำฝนแนะนำนะคะ รูปภาพมันจะมีความละเอียดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ พี แต่ว่าเราต้องแก้ไขให้เป็นอย่างน้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ แต่ว่าน้ำฝนจะให้ ให้คลิปวิดีโอนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ แล้วก็ปรับคุณภาพมาที่กลาง แล้วก็กดบันทึกนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความละเอียดของรูป รูปภาพในวิดีโออ่ะ มันมีผลต่อการสร้างรายได้ใน Facebook เพราะว่าน้ำฝนเคยแบบว่าไม่ได้ปรับตรงนี้ Facebook แนะนำว่าอย่างน้อยต้องมีความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะคะ ถึงจะไม่ติดเหลืองนะคะทุกคน เพราะน้ำฝนโดนมาแล้วนะคะ ก็เมื่อเราได้ความละเอียดเท่านี้แล้วเราก็กดบันทึกได้เลยแค่นั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ